สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้าขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้า มาพบกับหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่15เดือน6กับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับวันที่14เมื่อวานนี้ก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC อีกครั้งหนึ่งเนาะจากแนวทางของเฮาพลาดไปเนาะทางรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายติดเบิ้ลอยู่ที่5599เบิ้ลรอบบ่ายมา77โอ้โหช่วงนี้แนวทางกะ อาจสิอยู่ในช่วงจับทางใหม่เนาะจ้ะก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะจ้ะเพราะว่า แนวทางของเราที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาได้แบบโตเนื่องนอกจากอยู่ในช่วงจับทางใหม่เปลี่ยนทางใหม่ก็อาจสิมี เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะ ตามต่อรุ่นต่อสู่กันต่อกับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่15มื้อนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าช่วงนี้ถ้าเกิดว่า แนวทางยังบ่ค่อยเข้าก็พักๆไว้ก่อนก็ได้เนาะจ้าหรือว่ารอให้แนวทางเข้าดีจังค่อยมา สู่กันใหม่ตามกันใหม่เนาะจะรับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข้าแล้วก็ มีหลุดเนาะจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่8กับ7เด่น8วิ่งรูด8จับคู่82 83 84 86 88สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จับคู่72 73 74 78 71สำหรับเด่นรอบบ่ายอยู่ที่1กับ0เด่น1วิ่งรูด1จับคู่12 13 14 17 18 เด่น0วิ่งรูด0จับคู่02 03 04 07 08จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่04 03 13 18 1881นี่ถ้ามาถ้าชอบมาเป็นผลของรอบบ่ายเนาะจะได้เนาะจะสำหรับ1881เนาะพอไอ้จอยจับให้เด่น1วิรุธ1จับมาใส่กับ1 18เด่นรอบเช้ากับรอบบ่ายจับคู่ใส่กันเนาะจะสำหรับ รอบบ่ายเน้นอยู่ที่8 73กับ72 83 84สำหรับนิเคอิของวันที่15มื้อนี้แนวทางของเฮาสิมาตามสูตรให้หรือบ่มื้อนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดนๆยาวๆเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า